นี่ได้เยอะหรือไม่เยอะมาดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมโอ้โหแน่นอนจัดนะครับผมป้าแล้วก็พี่สาวผมแน่นอนมากทุกคนนี่โอ้ โหไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่ โอ้เยอะมากเลยทุกคนนี่ อันเนี้ยเอากลับไปทำอะไรกินนะ สวัสดีครับโอโมโชเปอร์นะครับพี่ๆเพื่อนสำหรับวันนี้กลับมาพบกับผมผกา Free day นะครับผม พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชม สำหรับคลิปแรกของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมได้มากับน้าชายแล้วก็แม่แล้วก็พี่ก็ป้าอีกท่านหนึ่งนะครับผม ส่วนแม่ผมก็ ติดอยู่บ้านเพื่อนนะครับผมก็ ไม่ได้มาข้างห้วยนะทุกคนเพราะว่าแม่บอกว่าอากาศมันร้อนเกินนะครับทุกคน เราก็แบ่งกันคนละฝูงนะครับทุกคน คนละฝูงแล้วคนละที่นะครับผม ก็พี่กับป้าอีกท่านหนึ่งก็ ไปสวิงปลาแล้วไปหาหอยนะครับทุกคนผมก็ได้มากับน้าตรงนี้นะครับผม น้าก็ไปยิงปลานะส่วนผมก็ได้มาเปิด คลิปตรงนี้นะครับผม ก็ได้มาเปิดคลิปตรงนี้เนี่ยอากาศ เย็นมากนะครับผมถ้าไป ที่ข้างหน้านู่นก็แดดร้อนๆนะครับทุกคน ผมจะมาดูว่าน้าผมเนี่ยยิงปลาได้หรือเปล่านะทุกคน แล้วก็ผมจะมาดูว่าพี่แล้วก็ปลาอีกท่านหนึ่งเนี่ย จับหอยสวิงปลาได้หรือเปล่านะทุกคน นี่ตอนนี้เนี่ยผม จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาดูสถานที่กันนะผม นี่เลย เดี๋ยวเราก็ จะไปดูน้ายิงปลาดีกว่านะครับทุกคน นี่นะ ดู ตรงนี้เลยนะครับผมเราก็ได้จอดรถทิ้งไว้นู่นนะข้างหน้านู่นนะครับผม ก็เรายิงปลาเนี่ยเราต้องระวังด้วยนะผม เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะผมเข้าไปข้างในนี้นะผม เมื่อกี้เราระหว่างได้เดินทางมาฝั่งนู้นนะผมได้ขับรถมาเนี่ย มีป้าสองท่านนะผม เลี้ยง แพไว้นะครับ นี่น้าก็ <laughs> อยู่นี่นะครับผม นี่แหละ กำลังขึ้นบนบกอยู่นะทุกคน เมื่อกี้ ยิงปลาได้ไหม
สวัสดีครับทุกคน
ใช่ครับมากับพี่ซานะผม
ยิงไม่ทันน้ำมันคุ้นๆ
ชื่อช่องก็พี่ซีซ่านะครับทุกคนซีซ่านะครับ
อ๋อดูปลานี่มัน ดูน้ำมันคุ้น
เมื่อกี้เจอปลาไหม
จะตัวเล็ก
เจอเด็ดูเล็กๆเหรอ
เอา
นี่นะครับมีแพด้วยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าแพใครนะทุกคนเนี่ย แพนี้ก็สามารถ เอาไปฝั่งโน้นข้างบนโน้นได้นะครับผมแต่ว่าต้องกลับมาเก็บที่เดิมนะครับทุกคน เพราะว่าไม่ใช่แพเรานะ แพเจ้าของคนอื่นนะครับทุกคน นี่เลย อันนี้บายแล้วนะพดา ตาพัวล่านี่
ไม่รู้
ฮะ รู้ดิ นี่นะครับพี่ๆอันนี้ก็ใบขี้กากนะครับทุกคน ใครที่โดนขี้กากเนี่ยสามารถเอาไปรักษาหายเลยนะผมเราต้องถูมันนะครับผมเนี่ยผมจะลอง ถูให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะแต่ว่าขี้กากไม่กินผมนะครับผม นี่แหละ แล้วก็ต้องทำแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับผม รักษาหายนะครับผมเนี่ย เราขยี้แบบนี้นะ ขยี้ขยี้ขยี้นะครับผม ขยี้ให้น้ำมันออกนะทุกคนแล้วก็เราก็ ถูที่ขี้กากขึ้นเรานะผมสามารถรักษาหายนะทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ ขยี้อย่างเดียวนะส่วนมากใบมันแล้วก็ดอกมันนะครับผมสามารถ เอาไปต้มแล้วก็ดื่มมันก็หายเหมือนกันนะถ้าขี้กากกินเราโดนเราอะไรต่างๆนะทุกคน ผมก็อธิบายถูกเล็กน้อยนะผม ก็ประสบการณ์ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ดูอยู่ก็คนที่โดนขี้กากก็นี่นะครับผม บายมันนะครับสามารถไปหา ถ้าเจอแล้วไปหา ค้นกันได้นะครับผม ถ้าบังเอิญไปเจอก็สามารถเด็ดเอาไปต้มที่บ้านได้นะ แล้วก็เอาไปขยี้นะครับทุกคน โอ้ น้าเนี่ยเมื่อกี้
พูดเลยจ้ะ
ยิงปลาไปตัวหนึ่งแล้วนะ
ยิงเหล็กทิ้ง
อ๋อยิงเลยทิ้งอ่ะที่ว่ายิงปลาไป
ไม่ไหวน้ำขุ่น
เนี่ยเอาแพไปเลยไปข้างหน้านู่นเลย
ไม่ไหวแล้วน้ำมันขุ่น มองแต่น้ำไม่เห็น
อันนี้จะกลับเลยใช่ไหม
ใช่
ฮะเดี๋ยวเราจะกลับไปหา พี่สาวนะทุกคนไปจับหอยฝั่งโน้นนะไม่รู้ว่าได้เยอะหรือเปล่านะปาดานะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่โน่นเลยนะครับพี่ๆ
นั่นกูชอบบินเหรอ ฮะ แม่
เยอะมากทุกคน
รอกินรอกินไว้เลย พี่จะบอกให้ดีเอา
นี่น้าชายก็ขับรถนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปหาพี่สาวนะครับผมที่จับหอยนะครับผมจับหอยแล้วก็สวิงปลานะ Oh my god
มันตกน้ำมันไม่ค่อยใส่
ถ้ามาตีปีเนี่ยดีนะตรงนี้นะ เพราะว่าน้ำขุ่นนะครับทุกคน โอเคครับพี่เพื่อนตอนนี้ ผม
ตอนนี้ผมครับ
ก็น้านะครับผมก็ได้มาถึงตรงบ่อนะครับผมบ่อน้ำตรงนี้นะครับผมส่วนพี่แล้วก็ป้าอีกท่านหนึ่งก็ ลงไป จับหอยแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าหอยชนิดไหนนะทุกคนเราก็จะลองไปดูกันนะครับทุกคน นี่ส่วนพี่สาวก็ได้จอดรถทิ้งไว้นี่ข้างหน้านี่เลยนะ เราจะไปดูนะครับผมว่ามีหอยเยอะหรือเปล่านะถ้ามีเยอะเดี๋ยวผมก็จะลงไปจับด้วยนะทุกคนเนี่ยรถอยู่นู่น นี่ส่วนคนป้ายท่านเมื่อกี้นะก็เก็บของตรงนี้นะ โอ้ ตรงนี้ก็บ่อใหญ่มากทุกคน บ่อใหญ่มากทุกคน เราก็ต้องหาเก็บหอยข้างๆบ่อนะครับทุกคน
ว่าเหรอ นี่ที่เราอยู่ นี่วัตถุดิบเหรอ เห็นไหม
ครูเหรอ อ๋อ พี่สาวบอกว่า หอยมีนะครับทุกคน ผมก็จะลองไปจับนะครับผม ว่ามีเยอะหรือมีน้อยผมก็ไม่รู้นะ ครูไปเล่ดูเนี่ยอยู่โกยเจละ
เนี่ยแบบ
มีไปเล่ปะ อ๋อ
ไม่อยู่เลย
อ๋อหอยจุกนะครับทุกคน
น้ำแค่ค่อยขึ้นเลย
นน พี่สาวก็อยู่นนนะทุกคน
ทุกคนว่า
โอ้ยนกโอ้โห
เนี่ยหอยกาบ
ก็จ้า
หอยกาบอ่ะหรือหอยกาบ
อ๋อ หอยกาบนะครับทุกคน
หอยอะไรไม่รู้ ไม่รู้ใครมา
ดูเนี่ยมา เดี๋ยวผมก็จะลอง ไปจับดูนะ ว่ามีเยอะเลยมีน้อยผมก็อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ครั้งแรกนะผม เอาเรือดีกว่า บาพ่อกองไม่ขึ้นมา อันผมก็มันดีขี้ละ เรียบร้อย มาเดี๋ยวผมจะลองไปจับดูนะว่ามีเยอะหรือมีน้อยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่นะ
นี่ก็เลยไม่ใช่ยันโม
อันนี้ประสบการณ์ครั้งแรกนะทุกคน ให้เราได้ไปแล้วมั้ง ให้เราไปได้ไปแล้ว
ที่
นี่ ไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่า
ในยูเนี่ยตัวดุก็
ไม่เหรอ แล้วตั้งกระเป๋าบ่า พออยู่
มันได้อยู่ก็เลย
ไม่เดี๋ยวนะ มาทุกคน ผมจะลงน้ำแล้วนะ ไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะอันนี้ประสบการณ์ครั้งแรกนะทุกคน <laughs> เอาเลยที่อยู่อ่ะ พี่สาวบอกว่ามันอยู่น้ำลึกนะทุกคน น้ำลึกแค่ไหนไม่รู้ ไม่ได้เลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปดูป้าสองคนนั้นดีกว่านะทุกคน ไหนมาดูเอามาดูหน่อยดิได้ป่ะ
จะได้เยอะๆเลยอีดูดิ
อ๋อ ไหน เราจะมาดูนะทุกคน หอยกาบใช่ไหม
ไม่รู้
โอ้โหนี่ทุกคน ไม่ใช่หอยจุกนะทุกคน
นี่อยู่คนไหนนี่อยู่ก่อน
โอ้ เดี๋ยวเราจะไปดูป้าอีกท่านหนึ่งนะทุกคน นี่แหละ น้ำเยอะมากตัว พอกโลนนี่เหรอ
嗯，不更是。
นี่เลยนะครับ <laughs> นี่นะครับน้าผมแกล้งพี่สาวนะครับตัว โอ้นี่นะครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย หาไปเรื่อยๆนะครับผมหาต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เยอะเพิ่มขึ้นนะครับผม ไอ้นี่ตรงนี้เนี่ยผมไม่เคยมานะทุกคน แล้วก็ได้จอดรถทิ้งไว้ฝั่งโน้นนะผม
对吧？
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะใช้สวิงแทนนะทุกคน
那地把这不了你灵，那破木木就看你灵。
นี่ ส่วนคนพี่สอง นี่พี่สาวแล้วก็ไปทันหนึ่งก็อยู่นู่นนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองสวิงดูนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าได้เยอะหรือเปล่า
มันจะลอกตัวจริง
เบอร์หนึ่งเหรอแพรวะ
อืม
ได้เยอะเหมือนกันเนี่ย โอเค เรียบร้อย นี่นะ นี่พี่สาวผมหา ได้มานะผมนี่ โอ้ เยอะเหมือนกันเนี่ย นี่นะครับเยอะเยอะเลยนะครับผม นี่ นะครับ เป็นคาราเบลนะครับผม เอาผมจะวางไว้ตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะไปหาสวิงนะครับ เราจะมาลองสวิงดูนะครับผม ว่าจะมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผม ว่าได้หรือไม่ได้นะทุกคน มาครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับทุกคน นี่นะครับก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย คิดว่าไม่ได้โอ้โหนี่ เล็กไปนะครับผมพอปล่อยให้มันโตขึ้นนะ โอ้นี่ครับ โอ้ นี่ได้มาอีกแล้ว โอ้ นี่นะครับ หอยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมหอยจู้เลยนะครับผม นี่ แล้ว โอ้ได้เยอะอยู่นะทุกคน นี่เลยได้เยอะอยู่เลยเนี่ย คิดว่าไม่ได้นะผมคิดว่าสวิงไม่ได้ได้นะครับ นี่นะครับโอ้โห ยังได้เพิ่มเยอะ
ใจเยอะป่ะ
ฮะ
ใจเยอะป่ะ
ได้เยอะ โอ้คิดว่าไม่มี นี่ ไม่เบานะเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย
บ้า กูกลัวว่ากูกลัวหรอกกู นักพ่อนักกูพ่อมาไปเลย
เอามาเอา กระเป๋าสักหน่อยนะตัว เมื่อกี้ผมได้เพิ่มมา อีกหน่อยหนึ่งนะทุกคน
สบาย
เมื่อกี้ผมสวิงได้นะทุกคน นี่เมื่อกี้ผมสวิงได้มานะผมเนี่ย หอยที่นี่มีสองอย่างนะทุกคน เยอะมากทุกคน นี่แหละ เยอะมาก ไม่น่าจะเชื่อเลยนะว่าได้เยอะ ลองหาตัววิ่งต่อนะทุกคน เราจะมาดูกันนะผม ว่าได้อีกหรือเปล่านะ โอ้ย รู้สึกรอบนี้ได้น้อยมาก โอ้ นี่ โอ้ ทอดังซะด้วย ก็ <laughs> ได้ประมาณนี้นะทุกคน3 ลูกนะ ไหนขอดูดิได้เยอะยัง ฮะพี่โอ้โห แน่นอนจริงๆเลยนะผมเนี่ย ไหนพี่ดู
Ko ba
อ๋อ
Ya mami tu.
โอเคครับพี่วินเพื่อนสำหรับตอนนี้นะผมก็ ออกมาจาก บ่อน้ำแล้วนะครับผม ใต้น้ำนะครับผมข้างๆเนี่ย น้ำเนี่ยข้างๆที่จะเหม็นนะครับทุกคน และผมขึ้นมาก่อนนะครับผม ส่วนพี่สาวแล้วก็ป้าอีกท่านหนึ่งก็ จำหอยอยู่นะครับทุกคน ผมก็ พี่สาวแล้วก็ป้าอีกท่านหนึ่งให้ผมกลับมารอ บนรถนะครับผม บนพ่อข้างนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะรอให้กลับมาก่อนนะครับผมเดี๋ยว ค่อยกลับพร้อมๆกันนะครับผม โอ้ยยุงเยอะมากทุกคน ก็ นี่แหละเดี๋ยวผมเนี่ยจะพามาดู หอยที่เราได้มานะครับทุกคน นี่แหละ นี่นะครับ หอยเชอรี่หอยจุ๊กเนาะผมเนี่ย อันนี้แบบว่า เหมือนกันนะโทนนะ ไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อเนี่ยถูกหรือเปล่านะ อันนี้เอาไปต้มกินก็ได้เอาไปยามกินก็ได้นะ ลูกเล็กมีลูกใหญ่มีนะ นี่ อันนี้พี่สาวแล้วก็ผม นะครับผมหารวมกันนะครับผมมีอีกนะครับผมแต่ว่ายังไม่ครบหมดนะครับผม ถ้าครบหมดเนี่ยมันจะเยอะกว่านี้นะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะรอให้พี่สาวกลับมาถึงนะครับผม โอเคครับพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้นะผมนี่ได้เยอะหรือไม่เยอะมาดูกันนะครับนี่เลยนะผมโอ้โหแน่นอนจัดนะครับผมป้าแล้วก็พี่สาวผมแน่นอนมากทุกคนนี่โห ไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่ โอ้เยอะมากเลยทุกคนนี่ อันนี้เอากลับไปทำอะไรกินนะ
ต้องกี่เด้อ
โอ้ยต้มกินแบบว่ายามกินนะทุกคน ไม่น่าจะเชื่อนะว่าได้เยอะขนาดนี้นะทุกคน โอ้โห แบบว่าเยอะมากทุกคน นี่เลย สองถุงเต็มๆเลยนะครับทุกคน นี่โอ้เยอะมาก โอเค ผมก็จะขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ๆนะ ถ้าพี่ๆอยากจะมาหาก็ติดต่อพี่สาวผมได้เลยนะครับพี่ๆครับนี่เลย โอเค ก็เดี๋ยวผมก็ต้องขับรถกลับไปรับแม่อีกนะผมก็ไม่ได้ถ่ายพี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะผมก็พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชม คลิปของผมใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเยอะๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะผม
Ana da bwana yo no akima. No akima.
เดี๋ยวพบเจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายหน่อยพี่สาว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย